เลขผะอบปู่สถานธรรมพระบ่าวที่นะครับถือมาแล้วครับผมมื้อนี้ผมรอเป็นเวลาอาทิตย์หนึ่งเต็มๆ
ครับปู่สถานธรรม
ปู่สถานธรรมเพิ่นบอกว่า
ให้เปิดในเวลา
ให้เปิด ในเวลานี้
ครับ
แล้วก็มื้อนี้นำ
ครับ
นี่บ่าวที่นำ
เวลาที่เปิดก็คือ 8.07 ถึง 08.08 ห้ามขาดห้ามเกิน
ครับ ครับ โอ้ครับ
นะครับ ก็เลยสิได้มาเปิดในมือนี้เนาะ
ครับผม
นะครับ
อ่ะ
ครับผม
ใส่เบิ้งสู้เบิ้งผะอบนี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ตัวเลขที่ทุกท่านกำลังรอคอยนะครับ ตัวเลขเปิดผะอบนะครับแอดได้เฮ็ดคลิปแจ้งกับ FC ไปแล้วนะครับเนาะว่าเที่ยวนี้ทางบ่าวอีสานทิดแก่นไม่ได้เป็นคนเปิดนะครับ เพราะว่า ปู่มอบให้กับบ่าวที Channel นะครับเป็นคนเปิดนะครับ ซึ่งเพิ่นไปเปิดอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ คลิปนี้อาจจะได้รับชมช้าหลังจากเวลาเปิดนะครับ แต่ว่าทีมงานเพิ่นเปิดตรงเวลาเป๊ะครับ เพิ่นเปิดอยู่ศรีสะเกษเพิ่นเพิ่งจะส่งคลิปมาให้เนาะแอดมินก็เลยได้ลงที่หลังลงหลังเวลานะครับ แต่ก็บ่เป็นหยัง ทางคุณเพิ่นเปิดตรงตามเวลาแล้วก็คนเปิดก็ตามที่ปู่ได้มอบหมายให้ก็คือบ่าวที Channel นะครับเพิ่นเปิดแล้วนะครับ เปิดเวลา8 08.07 ถึง 08 นาฬิกานะครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ อันนี้แจ้งให้พี่น้องได้รับทราบคลิปได้ลงช้าจักหน่อยเพราะว่าเพิ่นส่งคลิปมาให้เนาะแอดจังได้มาตัดต่อลงอีกที่หลังเนาะแต่ต้องแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบ ถึงจะช้าจังใดก็ได้คือเขานะครับอ่ะไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ ไปกันเลย
นะครับคุณผู้ชมนะครับ เลขผะอบปู่สถานธรรมพระบ่าวที่นะครับ ถือมาแล้วครับผมมื้อนี้ผมรอเป็นเวลาอาทิตย์หนึ่งเต็มๆ
ครับ
ก่อนสิได้เปิดผะอบก็ถือว่า ปู่สถานธรรมเพิ่นบอกว่า
ทำ ให้เปิดในเวลา
ให้เปิด ในเวลานี้
ครับ
แล้วก็มื้อนี้นำ
ครับ
นี่บ่าวที่นำ
เวลาที่เปิดก็คือ 08.07 ถึง 08.08 ห้ามขาดห้ามเกิน
ครับ ครับ โอ
นะครับ
้
ก็เลยสิได้มาเปิดในมือนี้เนาะ
ครับ ครับผม
นะครับ
อ่ะ
ครับผม
ใส่เบิ้งสู้เบิ้งผะอบนี่
ผะอบ
อ่ะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะนะครับ FC ทุกๆช่องนะครับ
ครับ ครับ
มื้อนี้นะครับวันที่27นะครับวันศุกร์นะครับ ผม บ่าวที่เนาะนะครับได้รับเกียรตินะครับจากปู่สถานธรรม
ครับ
นะครับซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับเป็นของบ่าวอีสานทิดแก่นเป็นผู้รับหน้าที่นะครับในการเปิดผะอบของปู่สถานธรรม
ครับ ครับ
เปิดอยู่ทั้ง บุรีรัมย์เนาะ
ครับ
อำเภอพุทธไธสง มางวดนี้นะครับปู่ ได้เลือกแล้วนะครับลงมติเรียบร้อย
ครับ
ให้ผมบ่าวที่นะครับ เป็นตัวแทนนะครับ
ครับ
ในการที่เปิดผะอบของปู่สถานธรรมเนาะนะครับ
ครับ
ซึ่งปู่นะครับจะเป็นคนกำหนดมือนะครับท่านผู้ชมกำหนดมือกำหนดเวลาเปิด
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่ง เวลาเปิดนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
เพราะว่าในงวดที่ผ่านมานะครับปู่กำหนดให้เปิดวันพฤหัส
ครับ
หลังจากที่รับผะอบไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าด้วยเหตุการณ์ที่มันขาดเคลื่อน
ครับ
ไปเปิดอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็เลย
อืม
เป็นความเชื่อหรือบ่นะครับว่าเลขมันก็สิเคลื่อนไปนำเนาะ
ครับ ครับ
นะครับมื้อนี้นะครับ ทีมงานนะครับก็มีความตั้งใจนะครับ ก็คือเอาเวลาที่ปู่เพิ่น
กำหนด
กำหนดเนาะนะครับ
ครับ
เปิดวันศุกร์ ที่ 27 นะครับในเวลานะครับ
เวลา 08
07 08.07 นะครับ ตอนนี้
ครับ
ได้เวลาแล้ว
ครับ
08 นั่ง
นะครับมื้อนี้ได้เวลาแล้วเนาะ
อืม
นะครับ ในตามกำหนดการของปู่
ครับ
นะครับก็คือเวลา 08.07 ถึง
8 เท่าไหร่
08.08 เนาะ
ครับ
ผมบ่าวที่ขออนุญาตนะครับ ได้เปิดตัวใหญ่ก่อนเด้อนะครับได้เปิดผะอบใหญ่แล้วเนาะนะครับท่านผู้ชม
08 ยัง ตรงเลยโอเค
ตรงแล้วนะครับเนาะนะครับก็เปิดปุ๊บนะครับ นี่ได้เวลาเปิดนะครับ เอาปุ๊บนี่เสียงดังปุกโลด
โอ
เปิดดังปุกเลย
้ยของแท้ของแท้
นะครับ ของแท้นะครับเปิดตรงเวลาเด้อปูเด้อ
อ๋อ ครับมาแล้วครับผม ขออนุญาตได้เวลาแล้ว
ครับผม ได้เวลาเปิดนะครับ
นี่เบิ่งเวลาด้วยครับ
ครับ
นี่ตรงเป๊ะนี่ 08.08
ตรงเป๊ะเนาะ
มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชม
.08 โอ้เลขงาม
.08
สามโต
สามตัว เข่ง
ฮะ
ผะอบใหญ่นี่เป็นเลขสามโตเข่ง
เข่ง เข่งเข่ง
เข่ง
เข่ง ปูนี่สิให้เม็ดเดียวสามโตเม็ดเดียวเนาะนะครับนะครับ
08.08
เอาอยากเบิ่งหรือยัง
3 2 1
ครับ
เอาเปิดแล้วครับ
เปิดอ้าว
อุ้ย
เห็นพร้อมกันนะครับ
เห็นพร้อมกันครับผม
อีหยังนี่
เลข
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
7 แม่นบ่
เลข 903
903
ครับ903 เลขสามตัวเด้อ
บ่แม่นเจ็ดบ่
หึ
นะครับ
เอาซูมเข้ามาไกลๆเบิ่ง
เอาสู้มึง
ยื่นมาเลยยื่นมาเลยยื่นมาเลย
ยื่นเข้ามายื่นเข้ามา
ยื่นมาเลย
เออ นี่อ่ะ นี่
เห็น
อ่ะ
เห็นกันทุกคน
กันทุกช่องเนาะ
หมุนมั่งพี่ประเทศหมุนมั่งพี่ เออ นี่อ่ะ
เอาอันนี้เลขสามตัวผะอบใหญ่ นะครับมาต่อไป
เออ บ่าวที่ว่าเป็นเลขหยังนี่
ผมว่าเก่าละครับ
เก้าเนาะ
903
903เบิ่งก็คือ
ตัดเล่นน้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเลขสามตัวนี่หูซึกว่ามันสิกินยากอยู่เด้อ
ครับ
เดี๋ยวเวลามันจะขาดเคลื่อนอ่ะ
ตัดเล่นนะครับ
ครับอ่ะ
เอา
เปิดตัวหน่อยต่อเลย
เฮาเปิดตามเวลาเลยนะ
เปิด ครับ
อันนี้ผะอบใหญ่
ครับ
นะครับ903 เอาไปผะอบหน่อยเนาะ
ครับ ผะอบหน่อย
นะครับ ผะอบหน่อยนะครับ
หยุดบ่
นี่
บอกไป
มัดสายสิญจน์มาพร้อม
เดี๋ยวก่อนเด้อ
ครับผะอบหน่อย
ผะอบหน่อยครับผม
เอาดึงสายสิญจน์ปิ๊กออกนะครับเนาะ
แล้วตัวนี้ให้เปิ้นยาวไปเลย เดี๋ยวส่งตัวนี้
อ๋อยาวไปเลย
เพิ่น
ครับ
มัดไว้ให้แก่ง่ายอยู่เนาะนะครับเอาเพราะว่าเลิก
ครับ เอาต้องมีไม้มีสายสิญจน์มัดไว้พร้อมบ่นี่
โอ้ย
ทั้งสองอันเลย
โอ
เข่งแล้วเนาะ
้ ของแท้ตัวนี้
ก็ของแท้ได้นี่
อย่ามันหลุดอย่ามันหลุด
บ่แม่นเพิ่นเป่าเสกคาถาใส่พร้อมติ
เรียบร้อยก่อนที่เพิ่นสิ
โอ้ย
อืม
เขียนเลขเพิ่นเขียนเลขลงปึ๊บ
ครับ
งัดไว้
เพิ่นเอามวนกระดาษใส่ปึ๊บเพิ่นจมคาถา
อืม อืม
กำกับไว้พร้อมอีก
กำกับไว้นำ
ทั้งสองเลยนะ
บ่
กำกับคาถาของปูเพิ่น
โอ
ทั้งสองกระปุกเลย
้ทั้งสองเลยครับ
นะครับมื้อนี้นะครับก็ได้ไปแล้วตัวใหญ่เนาะ
อืม ครับ
รุ่
รุ่นตัวหน่อยครับผมตัวหน่อยนี่อาจจะเป็นสองตัวเนาะหรือจังใด
นตัวน้อย สองตัวครับ แมน
สองตัว
ปักบ่
เฮ
อุ้ย
เฮ้
้
โอ
ย
้
ย
ดังปกเลย
ดังปกเลย
สุดยอดครับผม
เอามาลุ้นนะครับว่า
ครับ
เลขสองตัวนี่
ครับ
มันสีแมนตัวไหน
อืม
นะครับเลขยังเนาะ
ตามเวลานะครับบ่ขาดบ่เคลื่อนนาสิมาตรงเป๊ะภายในเวลาที่เพิ่น
บ่เคลื่อนเลยครับ
อีหยังนี่
กำหนดไว้ด้วย
ตึมแอดบ่เห็นเอา
ตึม
เอียงนอน
อีหยังนี่
อีหยังนี่
มีเอียงพร้อมบ่ ตัวเก่าแขน
ฮะ
ตัวเก่าเลยนะ
31บ่ ฮะ
สามมันก็เป็นสี่
เอียงแน่
มัน คือเป็นเลข ไอ้นี่เป็นเลขไทยไอ้นี่เป็นเลขอาหรับิก แล้วเขียนลืมบ่
พี่น้องเห็นยังไงเนาะ
ฮะจังใด
เป็นอีหยัง
ไทยร่วมกับอาราบิก เอายื่นเข้ามาบางที่ยื่นเข้ามา
เอา
เอาเบิ่งครับผม
แม่นบ่ มันจะเป็นเลขหยัง
แม่นเป็นเลขหยังประเทศนี้หมุนมั้งพี่เบิ่งประเทศนี้
31บ่
ฮะ
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
31เหรอเอา
สิเอียงบ่เนาะแต่ว่าหนึ่งมันหัวตรงๆไปในจักหน่อย
31เพราะว่า37 น่าจะเป็น1เพราะว่ามันมีขีดล่าง
หัวมัน
มีขีดล่างแมนครับ
แม่นหนึ่งนี่ตัวนี้เนาะ
ครับ31
เอาเราก็เขียนเลขไทยกับเลขอาหรับิกใส่กัน
จักเด้อ
นี่ประเด็นมันตรงนี้แหละ
แปลก
ประเด็นอีกตัวนี้อีกแล้ว
เอา
อ่ะหมูเฮาตีให้เลยล่ะ
เป็นแนวทาง
31
ฉันทามติว่า31เนาะ
ครับ
เพราะว่า
หรือ
หรือท่านผู้ชมอาจจะ
เห็นต่าง
เห็นต่างบ่
ครับ
วะอ่ะเบิ่งไกลๆซะ มันจะเป็นเลขหยัง
ครับหมุนมั้งพี่ประเทศนี้
เอา
เอาหมุนให้เบิ่ง
ท่านผู้ชมเบิ่ง
เบิ่งซอยกันเบิ่ง
นะครับว่าสิเป็นเลขหยัง
สิเป็นเลขอีหยัง
เอา
แต่
ครับ
ในฐานะที่เฮาผมเบาที่ครับคนสุรินทร์ความเสื่อนี่
ครับ
ลงมติแล้วว่า
ครับ
31เนาะ
สามนี่ชัด
31ครับผม
บ่มีหยังเปลี่ยนดอก
31
ครับ
คือสิเอาเลขนี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะเขียนให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชม
เดี๋ยว สิเขียน
อืม
ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งชัดๆแต่ว่าสิเขียนเป็นเลขอาหรับิกเด้บ่ได้เขียนคือเล่าเด้
ครับ ครับ
แต่ท่านผู้ชมเห็นต่างเฮากะว่ากันไปเนาะ
ว่ากันไปกับคอมเมนต์มา
คอมเมนต์มา
ขอคอมเมนต์มาใต้คลิปเห็นเป็นเลขอีหยังนะครับ
ครับผม เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง ทั้งสองอันเฮี้ยงกันก่อน
ครับ
ไอ้นี่มันเป็นเลข7หรือเลข9
ผะอบใหญ่7ก็ได้ 9 ก็ได้ไปตัวนั้น
พระอบ ใหญ่
นี่มันก็ยังเป็นประเด็นอีกนะ
เป็นประเด็น
ตีคู่ขึ้นก้อนกระดาษที่เพิ่นเขียนไว้ให้
นะครับมันแปลกๆนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตัวอื่นนี่ก็คือเป็น
อืม
เลขไทยเหมิด
ครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าไอ้
อืม
นี่นะครับตัวน้อยนี่แหละครับตัวน้อยนี่ไอ้สองตัวนี่แหละ
มันตัว
ตัวนี้ถ้าเป็น7 ก็ว่าได้คือกันเด้
บอก
ครับ
แต่ว่ามันก็มีหางคือเลขเก้ามันมียักษ์ยักษ์เนาะ
อืม
ถ้าว่าเป็น7ก็ได้
ครับ
อาจารย์เฮากันไว้เนาะ
กั้นไว้
7 903กับ703บ่
903 703
โอเค
ไหนบ่
ได้ชัดเจน
เอาบอกพี่น้องคือว่าพี่น้องสิเขียนไว้ว่าจัง
ชัดเจน
ไอ้นี่สิเขียนให้สองตัวเลย
ใด 903กับ703
พี่น้องสิเลือกเอาตัวใดก็เลือกเอาเนาะ
ครับ
ตามกำลัง
ก็ตามกำลังทรัพย์ของพี่น้องแหละ
กับ 31เนาะ
กับ31มันคือสิบ่เป็นอื่นใดแล้วเนาะ
ครับ
ได้บ่
ได้ครับผม
แต่หลักๆนี่
903 703ไอ้เอามาเทียบกันเบิ่งเอามาใส่ทั้งรางเบิ่งบัดเทศนี่ประมาณนั้นบ่ เอาเดี๋ยวสิให้
คน
FC เบิ่งนำกันเลย
เบิ่งมาถ่ายเบิ่งชัดๆเอา
ถ่ายชัดๆเลยเอา
มาถ่ายอันนี้เนาะ
มันย้อนแล้วเด่น
เดี๋ยวผมสิให้แบบว่าเอามาแปะไปทั้งรางนี่อะ
บ่
ให้มันอยู่ในกระดาษเดียวกันเลย
มันย้อนแล้วเด่น
กับเลขไทยเนาะ
ครับ
นะครับก็เลยแปะให้เบิ่ง
ครับ
ทั้งเลขที่เขียนให้มันใหญ่ขึ้นและก็เลขของปูเนาะ
ครับ
นะครับ
นี่แหละ
ครับ
มันเป็นเลข ทั้งล่างนี่คือเลขปูเขียน
ปิด แมน
แล้วก็เลขทึ่งๆนี่คือหมูเฮาเป้ออกมาเนาะ
ครับ
อ่ะไอ้แคปเบิ่งแล้วก็ไปพิจารณาเบิ่ง
ครับผม
ครับ
ก็ถ่ายชุดนี้เนาะ
ครับ
นะครับตัวเลขทุกตัว
ครับ
ที่ทางช่องทุกช่องได้นำเสนอเนาะ
ครับ
ก็ฝากท่านผู้ชมว่ามันเป็นเพียงแนวทาง
เท่านั้น
ครับ
นะครับท่านผู้ชมใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
บ่มีไผหูว่าเลขมันสิออกตัวใด
ครับ
นะครับฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับใส่สตินะครับในการที่จะเสี่ยงโชคเนาะ
ครับ ครับ
ก็ถ่ายชุดนี้ขอบคุณนะครับ ปูสถานธรรมนะครับ
ครับ
ขอบคุณพี่น้อง FC นะครับที่เขามารับชมเนาะ
ครับ ครับ
นะครับก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ
ครับ
นะครับได้จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านภายในวันเดือนตุลาวันที่1ตุลานี่เนาะ
ครับ
ครับผมพร้อมกับทีมงานนะครับอำลาพาจากท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ